โอ้ โอ้คือมั่มครับแค่ลูกพี่ แม่หายหนึ่งฮะ ไถสวนเบิกใหม่เลยนะ เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าว อุบลรถไถซิ่งฮะเฮ้ยมันจับเราตัวนี้ก็ได้ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้มาดูไอ้หนุ่มหางการกันหน่อย แม่ ไล่เบิกใหม่ๆนี่ ทำเอาเหงื่อซิบๆกันเลยทีเดียวอ่ะทังมาใส่พอใหญ่มันกันนะ อ้าวกระแทกมาโลด อ่าจั่วไป แม่ไถเข้าดีมากเลยนะฮะ บางคนก็จะว่าอุ้ย กีดสองบาทเข้าดี เอามันต้องพากโกโก้เล็กน้อยตัวเห็นมากันเลย อ่ะถอยหลังมาตั้งหลักประตูลูกสาวเจ้าปู่ต้องควรคู่นายพล วางหางจิ้มลงจังหวะนี้เดินนะ เปิดควนตัวตวด อ่ะแทงกกไม้ครับ เอ้ยพี่แล้วมันคัก ของแท้ตัวนี้ โอ้ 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 ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่านแม่ นี่ โอ้โห จำหูฮะจังหวะนี้ อ๋อ โอ้ไถยากฮะ ไล่เบิกใหม่ๆแบบนี้ ยอมยอมยอม ดูครับ ดูเขาทางมา เออไอ้ โอ้ โอ้ โอ้เอียงสิงเอียง แล้วละบัด ลงมาเหี่ยวหดซะก่อนที รับสำนักคือกันแล้วนี่ก็ได้ มาได้เข้าสวน
น้ำเลี้ยงก็ได้ เสียง
ว่าเอาต้มสีจบเลย
ความห่อนขึ้นบ่
จอดจอดจอด โอ้ย
คุ้มยังวะ
เฮ็ดปวกบ่ <laughs> เศร้าเศร้าเศร้า นี่มื้อเช้ายังมาไถ โอ้ยสิไปไถหันหน้าใส่แดดมันสิได้บ่ข้าวซั่นบ่
ว่าแล้วมันจะบ่ได้เงินมัน ที่ดีวิวในผาเขีเห็นเป็นจังไรมันคือหมากโดดตาย
มันหลายใบ
บ่แม่นดอก
ลองใส่จักสองใบบางทีล่ะ มันก็คักกว่ายังหล่นอยู่
ช่างเรียบไปเลยช่าง จักเลย
ไถดีบัดนี้
ไปดี เหงื่อแตก
ขนาดนั่งอยู่ข้างรถเด้นี่ บ่ได้แบกได้กี้เขาปานใด
ยามฝนจะได้มันยามแดด
โอ้ยธรรมดาธรรมดาไถฮอดทางเฮ็ดปวกฟงขึ้นมาหั่น
ไป
บ่เห็นน่ะบ่โน่นมัน ฮู้รถคันบักใหญ่เพียสู้หากไม้บ่ได้ที่เนาะ <laughs>
ไว้ผ่านไปรีวิวเลยไว้ผ่านโคน เสื่อมแล้วอยู่เลย
เบ็ดลบแล้วล่ะตัวมันมาลองตองแต่ง นี่ปลดออกแล้ว
ตอนนั้นเขามาเข็มหมดนี้ดิ
คือดีแท้เว้ย
ไม่ฝากไม้ลง สูตรแปดแปดมันหายไปไหน
รถมันบ่คือแปดแปดไทยซะบ่
แปดแปดไทยเลิกเลยหากใหม่ฟงยี่ริ้วเลยทำบัก
สี่สิบข่อยมาไถเนี่ยอุ้ยม่ำเร็วกว่านี้เด้
โอ้ยพวกไฟแห้งเร็ว
แต่ว่าพานบ่ลงดอก <laughs> กิ่งกี่เทิงพี่นะ ออมล่อมออมล่อมไปโลดตัว แล้วคือกันเด้
ลื่นไหมไหน กินมันสิปรับร่อนที่เก็บไว้พงเบิดแล้วงานสุดท้าย
มันยังพงใส่ล่ะ
พงมันต้องเสียว
น้องแซวหมองเก่านั่นบ่
อืม
ไปจักเขาเราเด้เท่านั้น <laughs> แล้วสิปรับอีหยังอีก ปรับแล้วบ่คัก
สิปลูก แล้วสิลูกเคยแล้วสิปลูกหมองไหม
โอ้
จะมองได้ล่ะ
นี่ก็ไปนอนท่าอยู่หั้นเลยจักเลา
อืมหาก็ว่าหม่องใหม่นี่ โอ้คนขับก็ บ่ไหวแล้วพี่น้องสู้รถบ่ได้ว่าซั่น
ฮ้อนเลย
รถมันกุมอะนะ
รถก็ฮ้อนไม่คนก็ฮ้อน
บ่ไปนำห้องยี่ยี่หักพวงมาลัยอยู่หั่น
เรา เราขยายฐานล้อนี่มันสิได้จักนิ้ว
มันก็ได้ซ้ำหกสองขยายก็ซ้ำห้าสิบเปลี่ยนทางนะ
สองเมตร เราบ่ รุ่นนี้มันบ่ต้องเปลี่ยนข้างก็ได้แม่นบ่
บ่แล้วมันก็มีหูนั่นดิขยายหม้องดาวกระจายมัน
อืม
ล้อหน้าก็ขยายได้ ล้อหน้ามันอยู่กว้างอะดิล้อหน้า
อือ
ขยายออกอีกมันก็สิเลื่อยมีดพุ่นติเนาะบาด
เลยนะแฮงแฮงเกรดบ่ได้เลยนะ
ซื้อใบมีดใหม่
เออ
ไต่ทางแฮงแล้วแล้ว
ไต่ โอ้ยแต่ดันดินมันก็ดันบ่ได้ซั่นบ่ใบมีดอยู่ลุ่มล้ออยู่เทิงพี้ไต่อยู่ขอบพี้
ใบมีดมันมันน้อยกว่าล้อเลยรถรุ่นที่ว่า
อืม มันสูสี มันสูสีกับล้อแหละ
อืม มันต้องเอาพาน